Hello Hello <laughs> ป๋าเพิ่งนึกได้ว่าสัญญากับทุกคนไว้ว่าจะเล่น Poppy Playtime นี่หว่า เอาล่ะ เริ่มกับ chapter หนึ่งกันก่อนเลย แต่ว่าต้องบอกก่อนนะว่า chapter หนึ่งเนี่ยป๋าเคยเล่นจบไปรอบหนึ่งแล้ว แต่นานแล้วล่ะ ลืมไปหมดแล้ว แต่ก็ยังพอจำคร่าวๆได้นะจำได้ว่ามันค่อนข้างง่ายมาก ง่ายกว่า chapter สองเอ้ย ง่ายกว่า chapter สามเยอะ อ่ะ ไปเล่นทวนความทรงจำให้ดูกันอีกทีดีกว่า คนนี้ว่าพนักงานของ Playtime นั้นได้หายไปสิบปีที่แล้ว แต่ว่าพวกเขายังอยู่ที่นี่ จงตามหาพวกเขาซะ โอเค สีใช่ไหม เราจำได้ว่าต้องไปดูไอ้นี่ก่อน รถ เนี่ยรถ รถ รถไฟ เขียวชมพูเหลืองแดง โอเค เขียวชมพูเหลืองแดง นี้เราจะไปกันอย่างรวดเร็วเลยนะทุกคน เอ๊ะ เอ๊ะ ทำไมภาพมันมืดๆ ตอนป๋าเล่นมันมืดแบบนี้เหรอ อ่า จะเอาเครื่องนี้ยังไงนะ โอเค แรปแพ็ค ใส่มันไว้ แล้วรัดให้แน่นด้วยสายรัด จับปืนทั้งสองไว้ ลั่นไกเพื่อที่จะเอาไว้ หยิบจับสิ่งของ ห้ามยิงใส่เพื่อนร่วมงานนะ ตุยได้เลยนะ สามารถเชื่อมไฟได้ด้วย สายของ Grab Pack ใช้ Grab Pack อย่าง อย่าง responsibility อ่ะ <laughs> แปลเป็นไทยว่าอะไรวะ อย่าง อย่างมีความรับผิดชอบ โอเค เราได้ Grab Pack มาแล้ว จุบจิบจับ โอเค จุบจับ โอเค เอาจริงถึงเคยเล่นมาแล้วแต่ป๋าก็ลืมนะ ป๊อปปี้ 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 เดี๋ยวป๊อปปี้ เอ้ยไม่ใช่เดี๋ยว เดี๋ยว ฮักกี้วักกี้นี่ก็จะมา จัดการเราในตอนหลังนะ มันมีเสียงอะไรทักอย่าง ตอนป๋าเล่นมันมืดขนาดนี้เลยเหรอ นี่ป๋ามองอะไรไม่เห็นเลยนะเนี่ย อ๋อกุญแจมันอยู่นี่ปะ ห้อง power โอเค ห้อง power อือฮึ ต้องอย่างนี้นี่เอง โอ้ไม่ได้เล่นนานลืม ปัดโถ โอเค น่าจะหมดแล้วนะห้องนี้กลับไปทางเก่า ไม่แต่ทางเก่าอยู่ไหนวะ ป๋าก็มาจากทางนี้ไม่ใช่เหรอ โอเค ฮักกี้วักกี้ได้หายไปแล้ว นี่ฮักกี้วักกี้อยู่ในห้องนี้ มันก็ยังมืดอยู่ดีอะทุกคน โอเค ตรงนี้ ตรงนี้ ไม่ได้ มาจากตรงนี้ โอเคแบตเตอรี่มีตรงนี้อีกแล้วก็มีตรงนี้ ใช่ไหมนะ โอเค ต้องดึงพวกนี้ออกมาให้หมด นี่ดึงไม่ได้ว่ะทุกคน มานี่ซะดีๆ อ่ะ ได้ยัง โอเคได้ละ คือ ถ้าเกิดใครเคยเล่นมาก่อนนะ คือเกม puzzle อ่ะ คือเกม puzzle ที่มี ฉากน่ากลัว ตรงนี้ป๋าจะได้มือสีแดงแล้วใช่ไหม มีความใช่ เอ๊ะแต่ป๋าจำได้ครั้งที่เราที่ป๋าเล่นมันไม่ได้มืดขนาดนี้ไม่ใช่เหรอ พอมันมืดแล้วเนี่ย มันทำให้ป๋าเล่นยากมาก ขึ้นไปสิ ขึ้นไปสิพี่ โอเค โอเค คุณได้ไปต่อ เปิดไฟฉายได้ไหม โอเค ประมาณนี้นะทุกคน ประมาณนี้ประมาณนี้ เนี่ยดูดิ ยังมองอะไรไม่เห็นเลยนะเนี่ย โอเค มันต้องสว่างอย่างนี้สิ มันจะโอเคหน่อย Need powers ไม่มีใครออกไปจากที่นี่ โดยปราศจากของเล่น เฮ้อ โอเค อันนี้คือไฟอันที่หนึ่ง ไฟอันที่สองอยู่ไหนอ่ะ ไฟที่สองอยู่นี่ บังอีก ว่าต้องทำอย่างนี้ เอ๊ะ มีไฟลงไปแล้ว อ่าฮะ เออ คือน่าจะจบแล้วมั้งเนี่ย น่าจะต้องหนีฮักกี้วักกี้ละ ใช่ไหม Power on เฮ้ย รถไฟ ไหนว่ารถไฟ เอาไม่ใช่รถไฟ มันเป็นเครื่อง เครื่องทำของเล่น แล้วเดี๋ยวป๋าต้องเอาของเล่นไปใส่ไว้ ตรงไหนวะ ใส่ไว้ตรงไหนสักตรงอ่ะ ต้องปล่อยของเล่นออกมาก่อนด้วย ของเล่นมาแล้ว มานี่ซะของเล่น ใส่ไว้ตรงนี้ใช่ใช่ใช่ แล้ว เตรียมหนีกันได้เลยนะทุกคน เตรียมตัวหนีกันได้เลย มาแล้วโอ้ย ตรงนี้แหละป๋าจำไม่ได้ว่าต้องวิ่งทางไหนบ้าง โคตรมืด โคตรมืด โอเค วิ่งทางไหนบ้าง โอเค โอเค วิ่งทางไหนบ้าง เดี๋ยวจะใช่ไหม นี่คือความมั่ว ความมั่ว ป๋าจะไม่หันไปมองมัน ป๋าจะไม่หันไปมองใครทั้งนั้น เอาเอาติดแล้ว วิ่ง วิ่งเร็ว วิ่ง วิ่ง ใช่ไหม ใช่หรือไหม ใช่หรือไหม <laughs> ไปจะไม่ได้ทุกคน เอาใหม่ โอเค get up ใช้สมาธิ โอเค ตะดึง โอเค ทางนี้ วิ่งจนกว่าจะเจอที่ เราต้องก้มลงไปก้มลงไปโอเคก้มลงไปวิ่งต่อไปเรื่อยๆวิ่งต่อไปเรื่อยๆจะเจอทางนี้ เดี๋ยวมันจะเป็นทางตันทางตันป่าต้องมาทางนี้แล้วก็วิ่งทางนี้ต่อ เดี๋ยวจะมีทางตันอีกใช่ไหม อ่ะไม่ใช่ทางนี้ ไม่ใช่ทางนี้ ไม่ใช่ทางนี้ ทางนี้โอเคใช่เป็นทางนี้แล้วก็นี้ แล้วก็โอ้ไม่ใช่อันนี้เอาเอายังไงอะ ยังไงโอเคเปิดแล้วเปิดแล้ว Don't stop running โอเค Don't stop running ไป ไปต่อทุกคนไปกันต่อเลยเออ แล้วก็ดึง ดึงอันนี้ ลงมา โอเค จบ จบเจ้าจบเจ้าไม่เล้าหรือ ลงล่วงลงไปสู่ความตายซากิวากิ อาจจะตามหาดอกไม้สีแดง เออดิ ยี่สิบนาทีก็จบแล้ว ไอ้ภาคสามห้าชั่วโมงยังไม่จบเลยปะโถ ป้าจริง โอเคไป เดี๋ยวเราจะเจอกับพับปี้ ใช่ไหม พับพี ฉากจบอ่าภาคแรกเนี่
You opened my case.
ย ฉากจบภาคแรกเนี่ยทำป๊อปปี้ซะน่ากลัวเลยนะ อ้าวจบแล้วทุกคนอยากให้ป๋าเล่นให้ดูก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวต่อไปก็จะเป็น chapter สองแล้วนะอย่าลืมกดติดตามกันด้วยสำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ